เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ไปดูการสำหรับรายละเอียดที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ไปจับมือกับจังหวัดมะริดสหภาพพม่าเพื่อพัฒนาความร่วมมือในด้านต่างๆ ร่วมกันนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนรวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วย เพื่อเตรียมพร้อมสู่ AEC นั่นเองค่ะ ในปี 2558 นะคะ ซึ่งมีการพูดถึงหลายเรื่องด้วยกันทั้งแนวทางการเปิดด่านสิงขอนเป็นด่านถาวรในปลายปีนี้ ส่วนจะมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปดู
ครับ
รายละเอียดจากรายงานชิ้นนี้กันนะคะเราเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอีกจังหวัดซึ่งมีพื้นที่ติดชายแดนประเทศพม่า หลายปีที่ผ่านมาความพยายามของหน่วยงานภาครัฐและหอการค้า สภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกันพยายามผลักดันให้มีการเปิดจุดผ่อนปลนช่องสิงขอน หมู่ 6 ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เป็นจุดผ่านแดนถาวร เพื่อร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกัน อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2558 ที่ผ่านมานายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตลอดจนภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เดินทางไปสร้างความสัมพันธ์กับสหภาพเมียนมาในฐานะหนึ่งในประเทศสมาชิกของประชาคมอาเซียนเพื่อนำไปสู่การเปิดประตูการค้าการลงทุนตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนการเปิดด่านการค้าชายแดน สิ่งสำคัญการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และภาคเอกชนได้เข้าพบและหารือกับนายพิษณุสุวรรณชตเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่เมืองย่างกุ้ง ทำให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารความเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวของสหภาพเมียนมาซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมาะสำหรับการลงทุนและการเปิดด่านสิงขอนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในอนาคต ซึ่งทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและพลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาก็มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันที่ผ่านมาและอยู่ในนโยบายของทั้งสองฝ่ายแล้วซึ่งขณะนี้ก็คงอยู่ในการพัฒนาแนวความคิดของทั้งรัฐบาลและหน่วยงานทั้งสองฝ่ายที่จะต้องดำเนินการในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไป ซึ่งในการเปิดด่านสิงขอนเชื่อมโยงกับจังหวัดมะริดฝั่งอันดามันก็จะทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ ส่วนรวมกับทั้งสองประเทศดังนั้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกับปัญหาที่จะตามมาหากมีการเปิดด่านถาวรเชื่อมโยงเศรษฐกิจด้วย
ครับการเชื่อมโยงมะริด ชายฝั่งด้านทะเลอันดามันเข้ากับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ทางด่านสิงขรเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในนโยบายของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย ประเด็นเรื่องนี้ก็ได้มีการหยิบยกขึ้นหารือกันในระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีและก็ประธานาธิบดีเมียนมาแล้วในช่วงที่ผ่านมาครับตอนนี้ผมคิดว่าก็อยู่ในช่วงที่รัฐบาล กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายกำลังพัฒนาแนวความคิดที่จะแปลความคิดให้เป็นผลที่เป็นรูปธรรมครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนภาคเอกชนทั้งหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เข้าพบปะพูดคุยร่วมประชุมอย่างเป็นทางการกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดมะริดรวมทั้งส่วนราชการและหอการค้าสภาอุตสาหกรรมและนักธุรกิจของสหภาพเมียนมาอย่างเป็นทางการเพื่อจะร่วมกันผลักดันให้มีการเปิดจุดผ่อนปลนช่องสิงขรยกระดับเป็นด่านถาวรให้ได้ภายในเดือนธันวาคมปีนี้ ซึ่งทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าเองมั่นใจว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและจะส่งผลดีต่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดมะริดทั้งในแง่ของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป
การตื่นตัวที่จะมีการลงทุน ทางการค้าที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าศักยภาพของเมืองมะริดนี่มีศักยภาพสูงมากนะครับแล้วก็ประจวบเราก็มีความพร้อม ผมคิดว่าการลงทุนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นที่จังหวัดประจวบ โดยเฉพาะการลงทุนที่ด่านสิงขรแล้วก็ทางฝ่ายมะริดเองเนี่ย การลงทุนที่จะเกิดขึ้นที่มูดองเมืองตรงข้ามกับด่านสิงขรเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ ก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนี่ประมาณเท่าตัว นะฮะอันนี้ตอนนี้ยังช่วงยังไม่เปิดก็เป็นเรื่องของการนำสินค้าเข้าออกบางส่วนและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นตามด่านชายแดนเนี่ย ก็เพิ่มพูนขึ้นนะฮะก็คิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากนะครับงานนี้
ซึ่งผลจากการที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดมะริดสหภาพเมียนมาได้ทำการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด จนส่งผลให้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเมืองมะริดสหภาพเมียนมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาโดยมีนายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสักขีพยานการลงนามครั้งนี้เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนชายแดนต่อกันพร้อมทั้งการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นโอกาสศักยภาพการยกระดับด่านสิงขรเป็นจุดผ่านแดนถาวรในปลายปี 2555 ตามโครงการ 1 ด่านชายแดน 1 ประตูการค้าในปี 2558 ของนายกรัฐมนตรี จึงทำให้มองเห็นได้ว่าด่านสิงขรที่จะมีการเปิดเป็นด่านถาวรในปลายปีนี้น่าจะเป็นทิศทางที่ดีในการเปิดประตูการค้าที่สำคัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับจังหวัดมะริดสหภาพเมียนมา นายตุนตุนวินรองประธานหอการค้าเมืองมะริดบอกด้วยว่ารัฐบาลเมียนมาเห็นชอบให้เร่งเปิดเมืองมะริดเชื่อมกับด่านสิงขรเพื่อการพัฒนาเมืองมะริดการค้าการท่องเที่ยวเบื้องต้นกำลังดำเนินการสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดมะริดเมืองตะนาวศรีและบ้านมูดองไปสู่ด่านสิงขรเป็นระยะทางประมาณ200 กิโลเมตรคาดว่าในเดือนธันวาคมนี้จะสามารถเดินทางได้ไม่เพียงเท่านั้นรวมไปถึงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่หลายพันไร่ห่างจากด่านสิงขรประมาณ10 กิโลเมตร ซึ่งนายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เห็นว่าหัวใจสำคัญภายหลังการเปิดด่านถาวรในปลายปีนี้จะส่งผลดีต่อการขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำซึ่งจากเดิมจากเมืองมะริดไปจังหวัดระนองผ่านชุมพรไปยังจังหวัดสมุทรสาครแต่หากเปิดด่านจุดนี้แล้วจะส่งผลให้การขนถ่ายสัตว์น้ำสะดวกประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่าย ขณะที่นายสุรอัตนรงค์ฤทธิ์ประธานหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขามองว่าหากเปิดด่านถาวรสิงขรจะส่งผลให้ GDP ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพิ่มมากขึ้นซึ่งตัวเลขของปี 2553 GDP อยู่ที่ฝ่า 60,000 ล้านบาทแต่หากมีการเปิดด่านถาวรได้คาดว่าน่าจะทะลุถึง 80,000 ล้านบาทรวมไปถึงมูลค่าการนำเข้าส่งออกสินค้าหลายๆประเภทที่จะผ่านด่านสิงขรก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ก็ถ้าด่านตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ ผมว่า GDP ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย GDP ของจังหวัดเราอยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นล้านบาทนะครับ แต่ถ้าอีกหน่อยเราเปิดด่านตรงนี้ได้นะครับ มูลค่าการนำเข้าส่งออกนะครับของสินค้าหลาย ๆ ประเภทนะครับ ทั้งสินค้าประมงหรือสินค้าเกษตร ก็จะมีการผ่านด่านตรงนี้นะครับ ในส่วนของไทยนะครับ เราก็จะมีการ ส่งออกเครื่องอุปโภคบริโภค เพราะที่เท่าที่ดูทั้ง ที่เมืองมะริดเองหรือเมืองใกล้ๆแถบนี้เท่าที่ดูส่วนมากแม้กระทั่งที่ย่างกุ้งนะครับ สินค้าต่างๆก็มาจากไทยทั้งนั้นนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองก็ต้องเดินหน้าประสานไปยังกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆก่อนที่จะมีการเปิดจุดผ่อนปลนช่องด่านสิงขรเป็นด่านถาวรเพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจของทั้งประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดมะริดของเมียนมาตามนโยบายของรัฐบาลที่พยายามเปิดด่านการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนในปี 2558
ค่ะก็เป็นรายละเอียดนะคะที่คุณอภิชาติหงสกุลผู้สื่อข่าวท้องถิ่นสปริงนิวเนี่ยไปติดตามบรรยากาศนะคะแล้วก็มีรายงานมาให้เราได้ติดตามกันวันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะคะเดี๋ยววันพุธเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณอภิชาติเนี่ยยังคงมีการไปพูดคุยรายละเอียดที่ลึกลงไปมากกว่านี้อีกด้วยนะคะ
ครับใช่ครับเพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยที่จังหวัดมะริดแล้วก็จังหวัดทวายนะฮะของประเทศสหภาพพม่าเนี่ยหรือบางคนก็เรียกว่าสหภาพเมียนมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศให้ความสนใจอย่างเช่นสิงคโปร์นะฮะในอดีตสิงคโปร์เนี่ยเคยที่จะยื่นข้อเสนอว่าจะมาตั้งท่าเรือนะครับแล้วทำเขตเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ตรงนี้ด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
ต่อมาประเทศจีนนะฮะมหาอำนาจในเอเชียอีกประเทศหนึ่งก็บอกว่าอยากจะมาตั้งฐานทัพเรือให้นะฮะเพื่อที่จะสอดรับกับการตั้งเมืองหลวงใหม่คือเนปิดอร์ด้วยเพราะว่าเนปิดอร์นั้นขึ้นไปทางเหนือจากมะริดทวายขึ้นไปไม่มากนักนะครับแล้วก็นอกจากนี้ในแง่ยุทธศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาคเนี่ยจีนเขาต้องการทางออกทะเลทางภาคใต้นะเพราะประเทศจีนทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเขามีอยู่6เมืองเขาเรียกว่า6เมืองเศรษฐกิจหลักของประเทศจีนอย่างเช่น
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อา
เซี่ยงไฮ้เซี่ยเหมินนะฮะกวางตุ้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เทียนจิ้นอะไรพวกนี้นะฮะแต่คราวนี้เนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยไม่มีทางออกทะเลเลยครับคุณดุยครับยิ่งถ้าไปทางตะวันตกอีกเนี่ยก็ไปเจอซินเกียงเป็นทะเลทรายเลย
อืม ค่ะ
ไว้ทดสอบนิวเคลียร์ได้อย่างเดียวเลยนะแล้วก็จะเจอคนจีนที่เป็นหน้าฝรั่ง
ค่ะ อืม
นะเพราะนั้นทางด้านใต้เนี่ยนะครับมณฑลยูนนานต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ก็ได้รับการพัฒนาเช่นเมืองคุนหมิงเมืองต้าหลี่อะไรเหล่านี้นะก็มีโรงงานอุตสาหกรรมอะไรจำนวนมากแต่ทางออกทะเลเขาไม่มีเพราะไม่มีเนี่ยเขาก็ต้องมาอาศัยทางออกอย่างเช่นโครงการที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูง
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ลงสู่ประเทศไทยไปถึงสิงคโปร์
ค่ะ อือฮึ
นะหรือการมาสร้างท่าเรือที่มะริดทวายให้กับประเทศพม่านะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจีนเองก็ยังเจรจาไม่สำเร็จแต่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะไปสร้างท่าเรือที่นี่แล้วนะเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ในเมื่อญี่ปุ่นกำลังจะไปสร้างท่าเรือที่นี่แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรื่องของการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจนั้นมีความสำคัญต่อภูมิภาคอาเซียนเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะศึกษาในแง่ของการสร้างท่าเทียบเรือเนี่ยที่จะสอดรับกับที่มะริดทวายหลายๆแห่งอย่างเช่น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่บางสะพานนะครับหรือท่าเทียบเรือคลองวานนั่นต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้ท่าอากาศยานที่หัวหินเนี่ยเป็นตัวเชื่อมกับการขนส่งทางอากาศนะครับ
ค่ะ อืม
อันที่จริงแล้วในแง่ของสภาพแวดล้อมที่นั่นเนี่ยมันก็มีเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่ดีๆเนี่ยอยู่มากมายเลยเช่นมีฝูงปลาวาฬฝูงปลาโลมาอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ที่ผ่านมาก็มีเรื่องการประท้วงโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็มีการปะทะกันระหว่างเครือข่ายภาคประชาสังคมค่อนข้างรุนแรงนะคุณหลุยครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
มีการยิงแกนนำนะฮะในพื้นที่เนี่ยไปหลายรายละอย่างเช่นคุณเจริญวัดอักษรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องทำอย่างไรล่ะที่ให้เกิดการสอดประสานกันระหว่างเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของทุนธุรกิจที่จะเข้าไปกับเรื่องภาคประชาสังคมเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ระบบนิเวศวิทยาต่างๆให้มันไปกันได้นะพัฒนาแบบที่เขาเรียกว่า Green Development พัฒนาเป็นเมืองสีเขียวนะครับถามว่า2ส่วนนี้เราจะปฏิเสธส่วนใดส่วนหนึ่งคงเป็นไปไม่ได้หรอก
ค่ะก็ต้องควบคู่กันไป
นะแต่ต้องทำไงให้มันสอดรับแล้วมันไปกันได้ดีกว่าครับ
ค่ะ นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับโครงการในการจับมือร่วมกันก็น่าจะเป็นผลดีหลายด้านด้วยกันค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
การค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวในอนาคตด้วยนะคะสำหรับการจับมือกันในครั้งนี้นะคะก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปสำหรับโครงการนี้ที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวคงต้องพักกันสักครู่แล้วล่ะค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยพาไปดูผลสำรวจกันบ้างนะคะเรื่องของการรับจำนำข้าวนะคะรวมถึงความเห็นอื่นๆที่เข้าไปสอบถามประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันปัญหาการทุจริตด้วยนะคะครู่เดียวเดี๋ยวมาตามกันช่วงหน้าค่ะ
ครับใช่ครับ